สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ ห้องแวดครับ พื้นที่ จุดบั้งไฟว่าซั่นเถาะ อ๋อ ประเพณีบุญบุญบั้งไฟประจำป
ขออนุญาตประชาสัมีพันธ์ถึงนะคะเจ้าของบั้งไฟทุกๆบ้างนะคะทั้งสิบสองบ้าง
อ่า ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้ามื้อนี้เป็นมือมือจุด
ท่านต้องนำบั้งไฟมาไว้ที่กองอำนวยการก่อนนะคะเพราะว่า
ครับมื้อนี้มีวงดนตรีมานำสำหรับท่านที่
ทางอำเภอนะคะจะต้องออกมานะคะ ตีตาบั้งไฟให้ก่อนถึงจะทำการจุดได้นะคะเวลาที่ทางอำเภอจะออกมาก็คือเวลาสิบนาฬิกานะคะจะเอา
อ่า กำลังมา มาแล้วนะครับมื้อนี้ ผู้ใดที่ กำลังจะมาก็มาได้ครับ
ตีบั้งไฟของเรานะคะถ้าไม่งั้นเราไม่สามารถที่จะจุดได้นะคะอันนี้เป็นมาตรการรักษา
อยู่ที่ อ่าห้องแวดครับ ทางมาบ้านเชือกนะครับ
ความปลอดภัยของทาง
นนทนันซาวสุรินทร์
อำเภอนะคะขออนุญาตประชาสัมพันธ์แจ้งนะคะถึงเจ้าของบั้งไฟนะคะทุกๆท่าน
อ่า กิจกรรมของหมอลำ จะเริ่มขึ้น
ทุกๆบั้งนะคะหากท่านนำบั้งไฟมาแล้วขอให้ท่านนำบั้งไฟมา
จะ เริ่มทำการแสดงสิบสองนาฬิกาถึงสิบเจ็ดนาฬิกา
ไว้ที่กองอำนวยการก่อนนะคะเพื่อรอนะคะทางเจ้าหน้าที่อำเภอจะได้ออกมานะคะ
ก็คือเที่ยงฮอด ห้าโมงแลงนะครับ
ตีตาบั้งไฟให้กับเราก่อนนะคะขออนุญาตแจ้งประชาสัมพันธ์นะคะ
สำหรับท่านใดที่ จะมาก็มาได้เลยครับอยู่ริมห้องแวด อ่าทางบ้านเชือกนะครับเออร้านค้าร้านขายก็หลายเติบอยู่มื้อนี้ก็มีการทำบุญใส่บาตรเรียบร้อย อ่า พระก็เมื่อกันเรียบร้อยแล้วล่ะ อืม ตอนนี้ กำลังเตรียมการเตรียมงานลงทะเบียนสำหรับบั้งไฟที่จะจูดนะครับ เออ รถก็หลายแหน่อ้นอัวหลายจักหน่อยแหน่ เออค้างไว้อยู่นี่ล่ะ แต่บ่แน่ใจว่าในการ ค้างอยู่นี่ฮ้านอยู่นี่ ความปลอดภัยมีบ่เอออันนี้ต้องเบิ่งทางอบต. เอออบต.เขาสิจัดจั่งใด คันบั้งไฟแตกมาเฮ็ดเป็นจั่งใดล่ะ <laughs> เออ ต้องบริหารจัดการแล้วทางอบต.นะครับเนาะ อืมหมู่เราจะค่อยสิว่าได้ติ นะ ตอนนี้ก็กำลังวุ่นวายครับเพราะว่าช่วงเวลา แปดโมงกว่าๆจะเก้าโมงนะครับ อืม ก็วุ่นวายแหน่เอ่อเพราะว่ากำลังลงทะเบียนอ่าร้านค้าร้านขายก็มาหลายแล้วครับ เออ หลายๆท่านที่ เข้ามา ก็ เตรียมการกันหลายเติบครับ ตอนเช้ายังบ่มีหยังหลายครับเพราะว่ายัง ดำเนินการหลายสิ่งหลายอย่างอยู่เออ เดี๋ยวจักหน่อยเขาก็สิไล่รถออกหมดล่ะ สำหรับรถที่ จะมาตรงจุดนี้นะครับ นี่มีพื้นที่ นะครับ มาต่ออีกจักหน่อยครับ ต่อด้วยสวน มะแตงกวานะครับ สวนมะแตงกวาอยู่ ริมห้องแวดนี่แหละ วันหนึ่งหันถ่ายบ่ได้ครับ เปิดเพลงโอ้ยเนาะ เอา กับบ่ไกลครับจาก ฐานบั้งไฟนี่แหละ อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ ทางปุ่นก็จะมีวงดนตรี แล้วก็มีขางบั้งไฟอยู่นี่นะครับ ในพื้นที่ ในการจัดงานบุญประเพณีบั้งไฟจังหวัดศรีสะเกษ อบต.ละเอครับเป็นผู้ดำเนินการ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่แวะกันเข้ามานะครับกับช่องจ้าวสำราญ บรรยากาศยามเช้า อยู่ที่ ห้องแวด เออ มานี่ห้องแวด พื้นที่ ห้องนะครับ พากันเปิดเพลงหนึ่งหันเลยหนีออกมาอพอจะออกมาก็ปิดเพลงแล้วเอ้า เออเดี๋ยวสิติดลิขสิทธิ์ว่าซั่นเถาะ <laughs> เฮ้ยเนาะเอาขอบคุณทุกท่านก็แล้วกันครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับช่องจ้าวสำราญด้วยกันแล้วกันนะครับเนาะ สำบายดีสวัสดีครับ